ท่ามกลางเสียงคลื่นที่ซัดสาด กัปตันและแอริน พบกันในความเงียบพวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่เพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเอง แต่เมื่อบาดแผลมาบรรจบกัน พวกเขาจึงค้นพบว่า สิ่งที่โลกนี้มอบให้พวกเขาไม่ได้ คือคุณค่าที่มีเพียงหัวใจที่เจ็บปวดเท่านั้นที่มองเห็นชวนฟังนิยายเสียงเรื่องคลื่นซัดความเงียบ กัปตัน ไม่ได้สนใจมองนาฬิกา เขาไม่รู้ว่าตัวเองนั่งอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้ว ริมหาดทรายที่ว่างเปล่าในยามเย็นของเมืองเล็กๆ แห่งนี้เงียบสงบพอจะกลืนกินเสียงสะอื้นที่เขาพยายามกลั้นเอาไว้ความจริงที่ว่าคนรักที่คบกันมา7 ปีทิ้งเขาไปหาคนที่ให้ชีวิตที่ดีกว่าได้มันเหมือนทรายที่บาดลึกในใจทุกครั้งที่นึกถึง ที่แห่งนี้คือที่พักใจ ที่ซึ่งเขาตั้งใจจะมาทำงานฟรีแลนซ์ออกแบบกราฟิก แต่ทุกครั้งที่เปิดโปรแกรม มันก็กลับว่างเปล่าเหมือนความรู้สึกของเขาเขาเมื่อมองไปยังคลื่นที่ซัดเข้ามาอย่างเชื่องช้า พยายามหาเหตุผลดีๆ มาปกป้องตัวเองจากความรู้สึก ไร้ค่า ที่กัดกินอยู่ภายในจู่ๆกัปตัน ก็รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่ด้านข้าง ห่างออกไปราว10 เมตร มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ เธอสวมเสื้อยืดสีซีดและกางเกงยีนขาด คอผมยาวรวบไว้หลวมๆ เธอใช้กิ่งไม้ขีดเขียนอะไรบางอย่างลงบนพื้นทรายอย่างไม่มีจุดหมายนั่นคืออริน ครูอนุบาลที่หนีความเจ็บปวดจากการถูกแฟนหนุ่มนอกใจไปกับเพื่อนสนิท เธอมาที่นี่พร้อมกับคำถามเดียวในใจ ทำไมต้องเป็นฉัน เธอเมื่อมองออกไปยังเส้นขอบฟ้าที่กำลังถูกย้อมด้วยแสงสีส้มแดง แสงสุดท้ายของวันทำให้ดวงตาของเธอที่นิ่งงันดูเศร้าหมองกว่าปกติ มือของเธอขีดเส้นสุดท้ายบนพื้นทราย มันคือภาพวาดของแหวนคู่ที่เธอไม่เคยได้สวมใส่จริงๆ พวกเขาต่างคนต่างมองเห็นกันในระยะหนึ่ง โดยไม่มีใครขยับหรือพูดอะไร กัปตันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่สะท้อนกลับมา ความว่างเปล่า แบบเดียวกับที่เขากำลังเผชิญอยู่ แต่ไม่มีความรุนแรง มีแต่ความเหนื่อยล้าความรู้สึกของการยอมแพ้เล็กๆอรินยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไหลลงมาอย่างรวดเร็ว เธอรีบลุกขึ้นเดินหนีภาพวาดนั้นไปทันที เธอไม่ได้มองกลับมา ไม่แม้แต่จะเหลือบมองคนที่นั่งอยู่ข้างๆ เป็นความโศกเศร้าที่สุภาพและเก็บกดกัปตันเฝ้ามองเธอเดินจากไปจนลับตา ทิ้งไว้เพียงร่องรอยเท้าบนผืนทราย และเขาคิดว่าเขาคงไม่ได้เจอเธออีกแล้ววันรุ่งขึ้นกัปตันขนของเข้าบ้านเช่าของตัวเองอย่างเป็นกิจลักษณะมากขึ้น ขณะที่เขากำลังใช้กุญแจไขประตูไม้เก่าๆด้านหน้า เสียงกระแทกจากประตูอีกบานที่อยู่ติดกันก็ดังขึ้นเขาหันไปมองและได้เห็นอรินยืนอยู่ตรงนั้นในชุดเสื้อยืดตัวเดิมเธอกำลังก้มลงเก็บกล่องกระดาษใส่หนังสือเล่มหนาที่ทำหล่นแตกกระจาย และใบหน้าของเธอก็ซีดเผือดลงทันทีที่สบตากับเขาอรินจำเขาได้ชายที่นั่งอยู่เงียบๆริมหาดเมื่อวานซืนความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แม้จะห่างกันเพียงบานประตู แต่ความเงียบนั้นหนาหนักกว่าเมื่อวานอรินเป็นฝ่ายทำลายความเงียบก่อน ด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งสวัสดีค่ะกัปตันไม่ได้ตอบด้วยประโยคยาวๆ เขาแค่พยักหน้าเล็กน้อยเพื่อรับคำทักทายนั้น ก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปใกล้กล่องที่แตกกระจายตรงหน้าให้ผมช่วยครับ เขาไม่ได้รอคำอนุญาต ย่อตัวลงข้างๆอลินทันทีมือของเขาหยิบกรอบรูปเล็กๆที่แตกละเอียดขึ้นมาอย่างเบามือ แล้วยื่นมันให้อลินระวังเศษแก้วครับของแบบนี้ เก็บยากกว่าหนังสือนะแอรินรับกรอบรูปที่แตกนั้นไปถือไว้ในมืออย่างเมื่อลอยคำพูดของเขาไม่ได้หมายถึงแค่กรอบรูปแต่หมายถึงความทรงจำที่แตกสลาย ที่ต้องพยายามเก็บกลับคืนมาเมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อย กัปตันก็ยืนขึ้นห้องข้างๆกันเลยสินะครับ เขาเลิกคิ้วเล็กน้อยค่ะฉันอรินค่ะเธอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ผมกัปตันยินดีที่ได้รู้จักครับเขาพยักหน้า ก่อนจะชี้นิ้วไปยังห้องของตัวเองผมว่าเราคงเจอกันบ่อยแน่ตกเย็นนั้นกัปตัน รู้สึกว่าตัวเองต้องออกไปรับอากาศข้างนอก เขาเดินลงไปนั่งบนระเบียงหน้าบ้านเช่าของตัวเองพร้อมกับโน้ตบุ๊กแต่ก็ไม่ได้ทำงานอะไรเขาแค่จิบกาแฟเย็นๆที่เริ่มจืดชืด มองคลื่นที่สาดซัดเข้ามาอย่างเชื่องช้าไม่นานนักแอริน ก็เดินออกมาจากประตูห้องข้างๆ เธอไม่ได้แต่งตัวอะไรเป็นพิเศษ แค่เสื้อกันหนาวตัวโคร่งกับผ้าพันคอที่ดูเหมือนจะพันปิดบังใบหน้าส่วนใหญ่เอาไว้ เธอไม่ได้ตั้งใจจะมานั่งใกล้กัปตัน แต่ระเบียงแคบๆ นี่ทำให้พวกเขาอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่ฟุตกัปตันละสายตาจากทะเล หันมามองอรินที่กำลังมองไปที่ทะเลเหมือนกันไม่เหมือนเมืองหลวงเลยนะครับ เขาเริ่มต้นบทสนทนาที่เบาที่สุดที่เขาจะนึกออก ค่ะที่นี่ไม่มีเสียงแตรรถ ไม่มีกลิ่นถ้อยเสียมีแต่เสียงคลื่นเธอตอบเบาๆคุณมาที่นี่นานหรือยังคะ3 วันแต่รู้สึกเหมือน3 ปีเขาพ่นลมหายใจออกมาคุณละดูเหมือนเพิ่งจะมาถึงวันนี้เพิ่งมาค่ะ ฉันอยากหนีอะไรบางอย่าง เธอพูดออกมาตรงๆ แต่ไม่ได้มองหน้าเขาหนีความรู้สึกที่ว่า ความผิดหวัง มันเป็นความผิดของเราคำพูดนั้นทำให้กัปตันชะงัก เขารู้สึกเหมือนมีใครมาตอกย้ำความรู้สึกของตัวเองคุณครูเป็นคนโทษตัวเองสินะ เขาเรียกเธอด้วยอาชีพที่รู้จากการพูดคุยสั้นๆ เมื่อเช้าคุณรู้ได้ยังไงคะดอผมเพิ่งโดนทิ้งมาครับ เขาตัดสินใจพูดความจริงที่หนักอึ้งออกมาอย่างง่ายดาย เพราะบรรยากาศของทะเลแห่งนี้ทำให้เขาไม่ต้องใส่หน้ากาก คนรักที่คบมานานบอกว่า ผมไม่สามารถให้ทุกอย่างที่เขาต้องการได้ ซึ่งนั่นก็ถูกของเขาเอรินหันมามองเขาเต็มตา ในแววตาของเธอมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งฉันโดนนอกใจค่ะเธอเปิดเผยความจริงของเธอเช่นกัน โดนแฟนนอกใจกับเพื่อนสนิทเธอหัวเราะออกมาอย่างเจ็บปวดมันทำให้ฉันคิดว่าฉันต้องมีอะไรที่ไม่ดีมากๆ สินะ ถึงได้โดนคนสองคนหักหลังพร้อมกันความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่าเหมือนริมหาดเมื่อวาน มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจไม่หรอกครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลอย่างที่เขาไม่ได้ใช้มานานแล้ว มันไม่ใช่ความผิดของเรา การที่เรามีไม่พอ หรือการที่คนอื่นทำเร็วๆ ใส่เรามันไม่ได้แปลว่าเราไม่ดี เช้าวันรุ่งขึ้น กัปตันตื่นแต่เช้าเขาใส่ชุดลำลองและหยิบจักรยานเก่าๆ ที่มีให้เช่าจากที่พักออกมาปั่นสำรวจเมืองเล็กๆ แห่งนี้ อากาศยามเช้าที่ริมทะเลสดชื่นกว่าในเมืองกรุงนับร้อยเท่าเขามุ่งหน้าไปตามทางเล็กๆ ที่คนท้องถิ่นแนะนำจนกระทั่งมาถึงตลาดเช้าเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ใกล้ท่าเรือ กลิ่นกาแฟโบราณและอาหารทะเลสดใหม่ลอยมาตามลม กัปตันกำลังจะเลี้ยวกลับเพราะตั้งใจแค่มาดูบรรยากาศ แต่สายตาเขาก็สะดุดเข้ากับคนคุ้นเคยแอริน ยืนอยู่ตรงแผงขายดอกไม้ เธอไม่ได้ใส่ชุดกันหนาวหนาๆเหมือนเมื่อคืน แต่วันนี้เธอสวมเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงผ้าสบายๆที่ดูผ่อนคลายกว่าเมื่อวาน เธอใช้ปลายนิ้วสัมผัสกลีบดอกไม้เล็กๆช่อหนึ่งอย่างอ่อนโยนครูครับ เขาตะโกนเรียกพร้อมกับเบรกจักรยานอรินหันมาใบหน้าของเธอประดับด้วยรอยยิ้มจางๆ รอยยิ้มแรกที่กัปตันเห็นบนใบหน้าของเธอคุณกัปตัน ออกมาเที่ยวคนเดียวเหรอคะ เปล่าครับออกมาตามหาแรงบันดาลใจ และบังเอิญเจอคุณครูที่นี่พอดี เขาเดินลงจากจักรยานคุณครูมาซื้ออะไรครับ ดูสดชื่นกว่าเมื่อคืนเยอะเลย แค่มาซื้อดอกไม้ค่ะดอกพวกนี้มันน่ารักดีเนอะ เห็นแล้วรู้สึกอยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆ เธอถือดอกไม้ช่อเล็กๆที่มีสีสันสดใส ปั่นจักรยานเป็นไหมครับ เขาถามยังไม่คาดคิด ผมก็ว่าจะปั่นขึ้นไปดูวิวด้านบนเนินเขาที่เห็นประภาคารนั่นพอดีไปด้วยกันไหมครับ ผมจะได้พาเที่ยวเอรินมองไปที่เนินเขาสูง มองกลับมาที่ใบหน้ากัปตันที่ตอนนี้ดูมีความสุขกับการได้เป็นผู้นำทางไปค่ะขอแค่ให้ฉันเช่าจักรยานที่ร้านข้างๆแป๊บเดียว พวกเขาปั่นจักรยานเคียงคู่กันไปตามถนนเลียบหาดที่เงียบสงบอรินหัวเราะออกมาเล็กน้อยเมื่อกัปตันเล่าเรื่องตลกที่เกี่ยวกับความพยายามในการจัดระเบียบไฟงานของเขา ซึ่งเป็นเสียงหัวเราะที่แท้จริงครั้งแรกที่กัปตันได้ยินเมื่อถึงยอดเนิน เขาจอดจักรยานลงใกล้กับต้นไม้ใหญ่ที่มองเห็นวิวทะเลทั้งหมด แสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมากระทบประภาคารสีขาวแดงที่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลขณะที่กัปตันกำลังยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปทิวทัศน์ เพื่อเก็บภาพไปใช้ในงานของเขา การแจ้งเตือน ก็เด้งขึ้นมาแอนนาถูกใจ รูปภาพนาฬิกาหรูมันเป็นการแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียของแฟนเก่า และเมื่อกัปตันกดเข้าไปดู เขาก็เห็นภาพของเธอที่กำลังโอบแขนแฟนใหม่ที่รวยกว่า พร้อมกับนาฬิกาข้อมือราคาแพงที่ส่องแสงวิบวับใต้ข้อมือของเธอรอยยิ้มของกัปตันสลายไปทันที เขากดปิดหน้าจออย่างรวดเร็วราวกับถูกไฟช็อต และหันหลังให้กับแอรินที่กำลังเดินตามขึ้นมาความรู้สึก ฉันมีไม่พอ มันกลับมาตอกย้ำเขาอย่างรุนแรงอีกครั้งวิวสวยมากเลยนะคะคุณกัปตัน เธอพูดไม่ทันจบก็เห็นแผ่นหลังที่แข็งเกร็งของเขา เป็นอะไรหรือเปล่าคะ กัปตัน พยายามจะเก็บอาการ แต่ไหล่ของเขาสั่น เปล่าครับไม่มีอะไรแค่ลมมันแรงแอรินเข้าใจทันทีเธอจำสีหน้าของคนที่เพิ่งถูกอดีตตามหลอกหลอนได้ดี เพราะเมื่อคืนเธอก็เพิ่งเป็นแบบนั้น ไม่ใช่ลมแรงหรอกค่ะเธอพูดเบาๆและก้าวไปยืนข้างเขา ถ้าคุณกัปตันไม่สบายใจที่จะพูดถึงมันก็ได้ แต่ฉันรู้ว่าคุณเพิ่งเห็นอะไรบางอย่างที่ทำร้ายความรู้สึกคุณ เธอไม่ได้ยื่นมือไปสัมผัสเขา ไม่ได้เสนอคำพูดที่สวยหรู แต่เธอทำในสิ่งที่คนอกหักต้องการที่สุด การยอมรับความเจ็บปวดคุณกัปตันไม่ได้มีไม่พอหรอกค่ะเขา ต่างหากที่ ต้องการมากเกินไป คำพูดนั้นทำให้กัปตันต้องหันกลับมามองแอริน น้ำตาของเขาคลอด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้น หลังจากกลับจากปั่นจักรยาน กัปตันรู้สึกดีขึ้นมาก เขาใช้เวลาในช่วงบ่ายพยายามสะสางงานที่ค้างๆบนโต๊ะในห้องพักของตัวเอง ซึ่งอยู่ติดกับห้องของแอรินแสงแดดยามบ่ายที่สาดกระทบพื้นน้ำเริ่มอ่อนลงไปแล้ว กัปตันกำลังคิดถึงมื้อเย็นว่าจะไปหาอะไรร้อนๆ กินที่ร้านค้าแถวปากซอย แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงจากห้องข้างๆ มันเป็นเสียงไอที่แห้งๆ และดังถี่ขึ้นกว่าปกติ เมื่อวานอรินคงรับลมทะเลมากไปหน่อยแล้วกัปตันวางโน้ตบุ๊กเดินไปที่ประตู และเคาะประตูห้องของแอรินเบาๆ ครูครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับแอริน เปิดประตูออกมาเพียงเล็กน้อย ใบหน้าของเธอซีดกว่าตอนเช้ามากและเธอก็สวมเสื้อกันหนาวหนาเตอะอีกครั้งฉัน รู้สึกไม่ค่อยดีนิดหน่อยค่ะ คงจะไข้ขึ้น เธอไอออกมาอีกครั้ง ขอโทษนะคะ ถ้าเสียงไอฉันรบกวนคุณไม่รบกวนเลยครับ เขาใช้มือแตะหน้าผากของเธอเบาๆอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่คิด ตัวร้อนจริงๆด้วยแอริน รีบผงะถอยหลังเล็กน้อยด้วยความประหลาดใจจากการสัมผัสที่คาดไม่ถึง ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่ เขาชักมือกลับอย่างรวดเร็ว คุณครูมีพาราเซตามอลไหมครับ ผมมีชุดยาฉุกเฉินอยู่ เดี๋ยวผมไปเอามาให้เขาไม่ได้รอคำตอบ แต่รีบกลับเข้าไปในห้องตัวเอง และนำชุดยาเล็กๆ รวมถึงประหลอดวัดไข้และแผ่นเจลลดไข้มาให้ แอรินมองการกระทำของเขาอย่างเงียบๆ ขอบคุณนะคะ เธอกล่าวเสียงเบา คุณครู ทานอะไรร้อนๆ หรือยังครับ ยังเลยค่ะไม่มีแรงจะออกไปไหนแล้ว งั้นเดี๋ยวผมทำข้าวต้มให้ ง่ายๆนะครับ ผมไม่ได้เป็นเชฟ แต่ผมทำข้าวต้มแบบพื้นๆเป็น แอรินรู้สึกตื้นตันอย่างประหลาด นี่คือคนแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกันเมื่อวาน แต่กำลังเสนอน้ำใจที่จริงใจที่สุดให้เธอ คุณกัปตันไม่ต้องสิครับ จะมานอนป่วยอยู่คนเดียวได้ยังไง ถือเป็นค่าตอบแทนที่เมื่อเช้าคุณครูช่วยปลอบผมบนเนินเขานะครับ เขาพูดติดตลกเล็กน้อยคุณครูนอนพักไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาเขาเรียกกัปตันใช้ครัวเล็กๆของบ้านเช่าทำข้าวต้มหอมๆ ใส่เนื้อไก่สับละเอียด เขายกถ้วยข้าวต้มไปให้แอรินที่ห้อง พร้อมกับน้ำเปล่าและยาแอรินนั่งพิงหมอนอยู่บนเตียง รับถ้วยข้าวต้มที่อุ่นมือมาจากกัปตัน อร่อยจังค่ะเธอพยายามยิ้ม คุณเป็นมากกว่านักออกแบบกราฟิกแล้วนะคะเนี่ย ก็แค่วิชาตัวรอดครับ ชีวิตคนเรามันไม่ได้สวยงามเหมือนกราฟิกในจอคอมพิวเตอร์นี่ครับ เขาตอบ พลางนั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียง เมื่อคืนฉันเล่าเรื่องแฟนเก่าให้คุณฟังไปแล้ว แต่ฉันก็ไม่รู้เรื่องของคุณเลย แอรินจ้องมองมาที่เขาอย่างจริงจัง แฟนเก่าของคุณต้องการอะไรที่คุณให้ไม่ได้เหรอคะ กัปตัน ถอนหายใจอย่างเชื่องช้า เขาอยากให้ผมทิ้งงานดีไซเนอร์ฟรีแลนซ์แล้วไปทำธุรกิจกับพ่อของเขา ซึ่งเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่รวยมากๆ ทำไมคุณไม่ทำคะ มันก็ดูเป็นอนาคตที่ดีนี่นา เพราะมันไม่ใช่ผมชอบตื่นเช้ามาวาดรูป ชอบสีชอบการสร้างสรรค์ ผมไม่ชอบเงินที่ได้มาจากความกดดันที่ผมไม่เข้าใจ เขาเงียบไปครู่หนึ่งเขามองว่าผมเป็นคนไม่มีความทะเยอทะยานเป็นคนขาด ที่ไม่สามารถมอบชีวิตที่หรูหราให้เขาได้ แอลินวางถ้วยข้าวต้มลง สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเห็นใจแล้วดูตอนนี้สิคะ เธอชี้ไปที่ถ้วยข้าวต้มตรงหน้าเธอ คุณมีไม่พอจริงๆเหรอ ตอนนี้ฉันป่วยสิ่งที่ฉันต้องการคือข้าวต้มร้อนๆหนึ่งถ้วย ไม่ใช่เพชรเธอค่อยๆ ยื่นมือที่ไม่ได้จับถ้วยข้าวต้มออกไป สัมผัสเบาๆ ที่มือของกัปตันที่วางอยู่บนเขา ถ้าความรักของเขาขึ้นอยู่กับมูลค่าของสิ่งของมันก็ไม่ใช่ความรักที่คู่ควรกับคนที่ตั้งใจทำข้าวต้มอร่อยๆ ให้คนแปลกหน้าอย่างฉันกินหรอกค่ะ แอรินยังคงนั่งอยู่บนเตียง โดยมีกัปตันนั่งอยู่ข้างๆบนเก้าอี้ มือของเขายังคงวางอยู่ใกล้ๆมือของเธอหลังจากที่เธอสัมผัสเขาเมื่อครู่ คำพูดของเธอที่ว่าคุณมีไม่พอจริงๆเหรอ ตอนนี้ฉันป่วย สิ่งที่ฉันต้องการคือข้าวต้มร้อนหนึ่งถ้วย ไม่ใช่สิ่งของราคาแพง ยังคงดังก้องอยู่ในใจของกัปตันเขารู้สึกถึงความอ่อนโยน ความเข้าใจ และความปรารถนาที่บริสุทธิ์จากผู้หญิงคนนี้ เป็นความรู้สึกที่ตรงข้ามกับความสัมพันธ์เก่าที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและมูลค่าทางวัตถุผม ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าขนาดนี้มานานแล้วเขาพูดเสียงแหบพร่า ดวงตาของเขาจ้องมองเข้าไปในดวงตาของแอรินที่ตอนนี้ฉายแววของความอ่อนล้าแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ คุณมีคุณค่าค่ะ คุณแค่เจอคนที่มองไม่เห็นมัน แอรินค่อยๆ ดึงมือออกจากมือของเขา เพราะกลัวจะรบกวนเวลาพักผ่อนของเขาแต่กัปตันเป็นฝ่ายขยับตัวตามไปทันที เขาเคลื่อนตัวจากเก้าอี้ไปนั่งลงบนขอบเตียงข้างๆเธอ ผมต้องกลับไปทำงานแล้วแต่เขาพูดไม่ออก ความใกล้ชิดในระยะประชิดทำให้หัวใจของเขากลับมาเต้นอีกครั้ง แอรินสามารถสัมผัสได้ถึงความสับสนและความปรารถนาที่ปะปนอยู่ในแววตาของเขามันเป็นความเงียบที่แตกต่างออกไปจากครั้งก่อนๆมันไม่ใช่ความเงียบของความเศร้า แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดกัปตันเอนตัวเข้าไปหาเธออย่างช้าๆ มือของเขายกขึ้นประคองใบหน้าของแอรินไว้เบาๆสัมผัสที่แผ่วเบานั้นทำให้แอรินหลับตาลงรับรู้ถึงความอ่อนโยนที่เธอคิดว่าได้สูญเสียไปตลอดกาลแอรินไม่ได้ผลักไส เธอปล่อยให้ความรู้สึกที่ต้องการการเยียวยาเข้าครอบงำกัปตันโน้มตัวลงมาริมฝีปากของเขาสัมผัสกับริมฝีปากของเธออย่างแผ่วเบา มันไม่ใช่การจูบที่เร่งรีบหรือร้อนแรง แต่มันคือการจูบที่เปราะบางและเต็มไปด้วยคำถามแอรินยกมือขึ้นโอบรอบลำคอของกัปตันไว้ ตอบรับการสัมผัสที่ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่คือการยืนยัน ว่าพวกเขาทั้งคู่ยังคงคู่ควรแก่การได้รับความรัก แม้จะเต็มไปด้วยบาดแผลก็ตามเมื่อการจูบจบลง ทั้งคู่ผละออกจากกันเพียงเล็กน้อย หน้าผากชนกันอย่างแผ่วเบา ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงลมหายใจที่อบอุ่นและสับสน หลังจากจูบนั้นกัปตัน ผละออกจากแอรินก่อนแม้ว่าความรู้สึกที่พุ่งพล่านจะบอกให้เขาโอบกอดเธอไว้แน่นก็ตาม ดวงตาของเขามีร่องรอยของความตกใจและความหวาดกลัวที่ฉายออกมาอย่างชัดเจนเขาไม่ได้มองเธอด้วยความปรารถนาอีกต่อไป แต่เป็นความรู้สึกผิดและตื่นตระหนกผมขอโทษครับ เขาพูดเสียงเบามากและรีบลุกขึ้นจากขอบเตียงอย่างรวดเร็วแอรินยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เธอเข้าใจความรู้สึกของเขาได้ทันที แต่หัวใจของเธอก็รู้สึกเย็นวาบคุณกัปตันขอโทษเรื่องอะไรคะ เรื่องทั้งหมดนี่ไงครับ เขาโบกมือไปรอบคอห้องเหมือนจะหมายถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วง2 วันที่ผ่านมาทั้งข้าวต้มทั้งการสัมผัสและการจูบเมื่อครู่ มันเร็วเกินไปครับ เร็วเกินไปสำหรับเราทั้งคู่ ฉันรู้ว่ามันเร็วค่ะ แต่ความรู้สึกมันไม่ผิดนะคะ มันไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูกหรอกครับ แต่มันคือเรื่องของความจริง เขาก้มหน้าลงไม่กล้าสบตาเธอ ผมไม่ได้ต้องการให้คุณครูเป็นแค่เครื่องมือ ที่มาช่วยให้ผมรู้สึกดีขึ้นและผมก็ไม่อยากเป็นแค่ผ้าเช็ดหน้า ให้คุณครูด้วยแอรินเริ่มเข้าใจแล้วว่าความกลัวของเขาลึกซึ้งเพียงใด เรามาที่นี่เพื่อรักษาบาดแผลของตัวเองครับ ไม่ใช่เพื่อสร้างบาดแผลใหม่ให้ใครอีกคน ผมกลัวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเรา มันอาจจะเป็นแค่ปฏิกิริยาของการเยียวยาชั่วคราวไม่ใช่ความรักที่แท้จริงเขามองไปยังกรอบรูปที่แตกที่เธอวางไว้บนโต๊ะข้างเตียง ซึ่งตอนนี้ถูกมัดรวมกันด้วยเทปใสอย่างลวกๆ ผมว่าเราควรจะถอยออกมาสักก้าว เพื่อให้แน่ใจว่า เมื่อเรามองหน้ากันอีกครั้ง เราจะเห็นกันและกันอย่างชัดเจน ไม่ใช่เห็นแค่ ภาพสะท้อนของความเหงาของตัวเองกัปตันพูดจบเขาก็เดินออกจากห้องไปทันทีทิ้งให้ แอรินนั่งอยู่บนเตียงอย่างโดดเดี่ยวอีกครั้ง หัวใจของเธอตอนนี้ไม่ได้เจ็บปวดจากการถูกนอกใจแล้ว แต่เจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลที่สมเหตุสมผล และดีต่อเธออย่างที่สุด หลังจากกัปตันเดินจากมา บรรยากาศของบ้านเช่าก็กลับมาตึงเครียดอีกครั้ง แอรินออกมาจากห้องน้อยลง และกัปตันเองก็จมอยู่กับงานกราฟิกของตัวเอง พยายามพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเขายังคงมีค่า ในฐานะนักออกแบบเขาพยายามทำงานจนกระทั่งดึกดื่นประมาณ 2:00ของคืนนั้นเสียงฟ้าร้อง ดังสนั่นจนทำให้ห้องสั่นสะเทือนกัปตัน สะดุ้งตื่นทันทีตามมาด้วย เสียงลมทะเลที่โหมกระหน่ำเหมือนกับจะพังประตูบ้านเข้ามา มันเป็นพายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรงกว่าที่เขาเคยเจอมาในชีวิตเขาเปิดหน้าต่างดูและพบว่ากระแสลมและฝนซัดสาดรุนแรงจนมองไม่เห็นอะไรเลย ไฟดับทันทีทั้งเมืองปัง เสียงดังสนั่นอีกครั้งจากห้องข้างๆของแอรินมันไม่ใช่เสียงฟ้าผ่า แต่เป็นเสียงบานหน้าต่างไม้เก่า คอที่ถูกลมพัดกระแทกจนเปิดออก และน้ำฝนสาดเข้ามาอย่างบ้าคลั่งกัปตันไม่คิดอะไรอีกแล้ว เขาลุกจากเตียงคว้าไฟฉาย แล้วรีบวิ่งไปที่ประตูห้องของแอรินทันทีเขาเคาะประตูรัวๆครูครับ แอริน เปิดประตู แอรินเปิดประตูออกมาอย่างงัวเงีย เธอสวมแค่เสื้อยืดบางๆ และยังดูเหมือนมีไข้ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกลัวเมื่อเห็นสภาพภายนอกห้อง คุณกัปตัน ฉันหน้าต่างห้องคุณ มันถูกลมพัดเปิดอยู่ เขาไม่รอช้าพุ่งเข้าไปในห้องของแอรินทันทีภายในห้องถูกน้ำฝนที่สาดเข้ามาจนเปียกโชก ข้าวของบางส่วนล้มระเนระนาด แอรินรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่แรงลมที่ตีกลับมาทำให้เธอเซถลาเกือบจะล้มลงอย่าเพิ่งไป แรงมันเยอะ เขาคว้าแขนเธอไว้และสั่งด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดที่ไม่เคยมีมาก่อน ผมจะไปดึงหน้าต่าง คุณช่วยหาอะไรก็ได้มาอุดช่องว่างตรงนี้ไว้ก่อน เขาใช้แรงทั้งหมดที่เขามีในการดึงบานหน้าต่างไม้ที่ลั่นเอียดอาดกลับเข้ามา แอรินรีบหาผ้าขนหนูผืนหนาและพยายามยัดมันเข้าไปในช่องว่างตามที่เขาสั่งอย่างรวดเร็ว แม้จะกลัวจนตัวสั่นเมื่อหน้าต่างปิดสนิทและล็อกได้สำเร็จ ทั้งคู่ก็ทรุดตัวลงนั่งบนพื้นห้องที่เปียกชื้นอย่างอ่อนแรง แอริน หายใจหอบอย่างหนักในความมืดสลัวที่มีเพียงแสงไฟฉายส่อง แอริน มองเห็นใบหน้าของกัปตันที่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อและน้ำฝน ดวงตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถในการปกป้อง คุณขอบคุณมากเลยนะคะ เธอพูดอย่างจริงใจ ถ้าคุณไม่มาช่วยห้องฉันคงพังไปแล้ว เขาไม่ตอบอะไรแต่ใช้หลังมือเช็ดเหงื่อที่หน้าผากของตัวเองมานี่ครับ เขาพูดอย่างรวดเร็วก่อนจะดึงแอรินที่นั่งอยู่บนพื้นให้ลุกขึ้น คุณตัวเย็นไปหมดแล้วเดี๋ยวไข้จะกลับมาอีก ไปที่ห้องผม ห้องผมแห้งกว่า พายุสงบลงในตอนรุ่งสางกัปตันพาแอริน มาหลบอยู่ในห้องที่แห้งกว่าของเขา เขาให้เธอสวมเสื้อคลุมกันหนาวของเขา แล้วเขาก็นั่งอยู่บนเก้าอี้อีกตัว ปล่อยให้เธอได้พักผ่อนบนเตียงของเขาความเงียบในห้องตอนนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัวหรือความสับสนอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วย ความอบอุ่น และความเข้าใจเมื่อแสงแรกของวันส่องลอดผ่านม่านเข้ามา อรินตื่นขึ้น เธอเห็นกัปตันกำลังนั่งหลับอยู่บนเก้าอี้ในสภาพเปียกปอนจากการสู้กับพายุเธอค่อยๆลุกขึ้นเดินไปหาเขายื่นมือไปแตะไหล่เขาเบาข้อคุณกัปตันกัปตันสะดุ้งตื่นทันที เขาขยี้ตามองหน้าเธอด้วยความเป็นห่วงคุณเป็นยังไงบ้างไข้ลดลงไหม ฉันสบายดีแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดในสิ่งที่เธอคิดตลอดคืนนี้ออกมาอย่างมั่นคง ฉันคิดว่าคุณไม่ได้มีไม่พอเลยค่ะ คุณกล้าหาญมากและคุณก็สามารถปกป้องคนที่คุณแคร์ได้จริงๆ กัปตันสัมผัสได้ถึงความจริงใจในดวงตาของเธอ เขารู้ว่าความรู้สึกนี้ไม่ใช่แค่การตอบแทนบุญคุณแต่เป็นการยอมรับในตัวตนของเขาอย่างแท้จริง ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ค่ะ เธอส่ายหน้าเมื่อคืนคุณไม่คิดถึงเรื่องที่เราจูบกันเลยไม่คิดถึงเรื่องที่คุณกลัวเลยคุณคิดถึงแค่ ชีวิตของฉันเท่านั้นเธอค่อยๆยื่นมือออกไปสัมผัสมือของเขาที่วางอยู่บนเขาฉันไม่รู้ว่ามันคือความรักหรือการเยียวยาแต่ฉันรู้ว่าฉันรู้สึก ปลอดภัยและมีค่ามากกว่าตอนที่ฉันอยู่กับคนที่บอกว่ารักฉันมานาน คุณล่ะคะคุณคิดว่าความรู้สึกนี้คืออะไรกัปตันมองเข้าไปในดวงตาของเธออย่างลึกซึ้ง ความกลัวที่จะเจ็บปวดซ้ำสองได้ถูกพายุพัดพาไปแล้ว เหลือไว้แต่ความปรารถนาที่จะได้อยู่กับผู้หญิงคนนี้เมื่อคืนผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรอีกต่อไปแล้ว เขายิ้มออกมาอย่างจริงใจซึ่งเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นที่สุดตั้งแต่เธอเคยเห็นผมคิดว่าเรามาที่นี่เพื่อเริ่มต้น ครับไม่ใช่แค่เพื่อจบเขาโอบมือของเธอไว้แน่น แล้วลุกขึ้นยืนดึงแอรินให้ลุกตามไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันไหมครับ ผมว่าเราควรเริ่มต้นวันนี้อย่างเป็นทางการพวกเขาเดินจูงมือกันออกไปที่ชายหาดท่ามกลางความเสียหายเล็กน้อยจากพายุ แต่ทะเลกลับสงบและสวยงามเป็นพิเศษกัปตันหันมาหาเธอ มองดวงตาของเธอด้วยความรักและความเคารพอย่างแท้จริงแอรินคุณอยากให้ผมเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นใหม่ของคุณไหมครับ ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านที่มาช่วยซ่อมหน้าต่างแอรินยิ้มออกมาอย่างสดใสที่สุดฉันต้องการค่ะคุณกัปตันเรามาค่อย ขอสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงจากศูนย์กันนะคะ เหมือนกับที่ช่างศิลป์อย่างคุณค่อยๆ สร้างผลงานจากผืนผ้าใบที่ว่างเปล่าพวกเขายืนอยู่ตรงนั้น จูบกันภายใต้แสงแรกของพระอาทิตย์ ที่ให้ความรู้สึกว่านี่คือการเริ่มต้นของ บทใหม่ที่สดใสและแข็งแกร่งกว่าอดีตของพวกเขาที่ผ่านมา2 สัปดาห์ผ่านไปในเมืองเล็กๆริมทะเลกัปตันกับแอริน ใช้ชีวิตราวกับคู่รักอย่างแท้จริง พวกเขาช่วยกันเก็บทำความสะอาดบ้านเช่าที่ได้รับความเสียหายจากพายุ และใช้เวลาว่างไปกับการสำรวจเมือง อรินเริ่มสอนกัปตันวาดภาพสีน้ำอย่างง่ายๆ ส่วนกัปตันก็ช่วยจัดระเบียบแผนการสอนดิจิทัลให้เธอ ความสัมพันธ์ของพวกเขาเต็มไปด้วยการให้และยอมรับซึ่งกันและกันเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งจิบกาแฟอยู่บนระเบียงหน้าบ้านเช่าของกัปตัน มือของพวกเขากุมกันอย่างเป็นธรรมชาติ รถยนต์หรูหราสีดำเงาวับคันหนึ่งก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาจอดในลานว่างข้างๆที่พักของพวกเขากัปตันชะงักใบหน้าของเขาซีดเผือดลงทันทีเมื่อเห็นคนลงจากรถนั่นคือแอนนาอดีตคนรักที่ทิ้งเขาไปหาความมั่งคั่งแอนนาไม่ได้มาคนเดียวเขามีชายร่างสูงโปร่งใส่สูทราคาแพงยืนอยู่ข้างๆซึ่งนั่นคือแฟนใหม่ของแอนนาแอรินสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดของกัปตันเธอหันไปมองและเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอดี คุณกัปตันแอนนาเขามาที่นี่ทำไมเสียงของกัปตันเบาจนแทบไม่ได้ยินแอนนาเดินเข้ามาใกล้บ้านเช่าของพวกเขาโดยมองผ่านกัปตันไปอย่างเย็นชาก่อนจะหยุดมองแอรินที่นั่งอยู่ข้างๆกัปตันราวกับประเมินกัปตันฉันโทรหาคุณตั้งหลายรอบทำไมไม่รับสายแอนนาพูดด้วยน้ำเสียงที่เคยชินกับการสั่งการฉันต้องส่งงานและฉันมาที่นี่เพื่อตามสัญญางานออกแบบชุดใหม่ของบริษัทคุณพ่อ ทำไมคุณไม่ทำงานให้เสร็จกัปตันลุกขึ้นยืนทันทีเขารู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปสู่ความรู้สึกที่ว่าเขาเป็นแค่ลูกจ้างที่ไม่มีค่าอีกครั้งผมลาพักร้อนอยู่ครับแอนนาผมบอกคุณไปแล้วพักร้อนมาทำอะไรที่นี่ล่ะนั่งกินลมเหรอแอนนามองแอรินตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสายตาดูถูกงานออกแบบที่ฉันจ้างคุณไว้มันมูลค่าหลายแสนนะกัปตัน อย่าทำตัวเป็นเด็กไร้ความรับผิดชอบที่เอาแต่หนีปัญหาคำพูดของแอนนาทิ่มแทงไปที่บาดแผลเก่าของกัปตันที่ว่าเขาไม่พอและไม่ทะเยอทะยาน แอรินรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดที่กัปตันกำลังเผชิญแอรินเป็นฝ่ายลุกขึ้นยืนบ้างเธอไม่เคยชอบการเผชิญหน้าแต่ครั้งนี้เธอต้องปกป้องคุณค่ะเธอเรียกอย่างสุภาพแต่หนักแน่นคุณกัปตันมาที่นี่เพื่อพักผ่อนตามที่เขาสมควรได้รับค่ะ และเขาจะทำงานเสร็จตรงเวลาแน่นอนคุณเป็นใครถึงมาพูดแทรกฉันเป็นคนที่เข้าใจคุณค่าของกัปตันค่ะเธอจ้องมองแอนนาอย่างไม่เกรงกลัวคุณมองเห็นแต่สิ่งที่เขาไม่มีแต่ฉันเห็นสิ่งที่เขาเป็นค่ะ เขาเป็นคนที่ใส่ใจมีความสามารถ และเป็นคนที่กล้าเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยฉันจากพายุได้แอนนาดูอึ้งไปเล็กน้อยเพราะไม่เคยมีใครกล้าพูดแบบนี้กับเขามาก่อนกัปตันหันมามองแอรินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจเขาคว้ามือของแอรินมากุมไว้แน่น ก่อนจะหันกลับไปหาแอนนาผมจะส่งงานที่เสร็จสมบูรณ์ให้คุณภายในวันรุ่งขึ้นครับเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงและมีอำนาจแต่เรื่องส่วนตัวของผมคุณไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องกัปตันเดินนำแอรินเข้าบ้านทันทีปล่อยให้แอนนาและแฟนใหม่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกที่คาดไม่ถึงและไม่พอใจ บทส่งท้ายหลังจากที่แอนนาจากไปกัปตันใช้เวลาที่เหลือในการทำงานกราฟิกดีไซน์ที่ได้รับมอบหมายอย่างรวดเร็วและสมบูรณ์แบบแอรินนั่งอยู่ข้างๆเขาช่วยจัดระเบียบความคิดและเตือนให้เขารู้ว่างานของเขานั้นมีคุณค่าอย่างแท้จริงเมื่อกัปตันส่งมอบงานที่เสร็จสมบูรณ์ไปเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อยพันธนาการสุดท้ายจากอดีตเย็นวันนั้นพวกเขานั่งอยู่ริมหาดทรายที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของการพบกันอีกครั้งท้องฟ้าเป็นสีส้มแดงเหมือนวันแรกแต่ครั้งนี้ พวกเขามีกันและกันคุณกัปตันงานออกแบบของคุณสวยมากเลยนะคะ และคุณก็รับผิดชอบกับงานได้ดีที่สุดมันเป็นเพราะคุณครับไอรินคุณทำให้ผมรู้ว่าผมไม่ได้มีไม่พอเขากุมมือเธอไว้แน่นการมาที่นี่ทำให้เราได้รู้ว่าเราต้องการอะไรแต่เราไม่สามารถหลบอยู่ที่นี่ตลอดไปได้ คุณหมายถึงเมืองหลวงใช่ไหมคะ ครับ อดีตมันอยู่ที่นั่น ความท้าทายของเราก็อยู่ที่นั่น แต่ความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่อีกต่อไปแล้ว เขาหันมามองเธออย่างจริงจัง คุณครูเรากลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันไหมครับ ผมจะได้ไปทำงานที่ผมรัก และคุณก็จะได้กลับไปสอนเด็กๆที่คุณรักแต่ครั้งนี้เราจะมีกันและกัน แอรินไม่ได้ตอบด้วยคำพูด เธอพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในอนาคต เธอรู้ว่าการกลับไปไม่ได้หมายถึงการกลับไปเจอกับความเจ็บปวด แต่หมายถึงการกลับไปในฐานะคนใหม่ที่พร้อมจะรักและถูกรักอย่างสมบูรณ์เช้าวันรุ่งขึ้นกัปตันและแอริน ยืนอยู่หน้าบ้านเช่าของพวกเขา พวกเขาเก็บข้าวของทั้งหมดไว้ในรถ และเหลือเพียงดอกไม้ช่อเล็กๆ ที่แอรินซื้อมาวางไว้ที่ขอบหน้าต่าง ลาก่อนนะที่พักใจเธอพึมพำ ต่อไปนี้เราคือบ้านของกันและกันแล้วครับ กัปตันโอบกอดแอรินไว้แน่น ก่อนจะเปิดประตูรถให้เธอขึ้นไปนั่งเขาขึ้นไปนั่งที่ที่นั่งคนขับ มองกระจกหลังเป็นครั้งสุดท้ายแล้วออกรถไปทั้งคู่ขับรถออกจากเมืองเล็กๆแห่งนั้น ทิ้งไว้เบื้องหลังคือทะเลที่สงบเงียบ ความทรงจำของพายุและเงาของอดีตที่พ่ายแพ้ไปแล้วกัปตันหันไปยิ้มให้แอรินมือของเขาและเธอกุมกันไว้อย่างอบอุ่นจบ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนิยายเสียงในวันนี้ถ้าคุณชอบนิยายเสียงแฟนตาซีอย่าลืมกดติดตาม อ่านให้ฟัง Channel Read ไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ มีนิยายแนวแฟนตาซีมหัศจรรย์ให้คุณได้ฟังทุกสัปดาห์